เบกกี้เอามาฝากพี่ต้าค่ะ
ไม่อะ
พี่ต้าลองดูหน่อยไหมคะ บางทีเนี่ย แก้วใหม่ อาจจะแรงกว่าแก้วเก่า ที่พี่ต้าเคยกินก็ได้นะคะ
โมกลับมาหาพี่จริงๆด้วยอะโม โมอย่าทิ้งพี่ไปไหนอีกนะพี่ขอโทษพี่รักโมจริงๆ พี่รักโม พี่รักโม โม โมพี่ไม่เหลือใครแล้วอะโม โมอย่าทิ้งพี่ไปได้ไหมอะพี่ไม่เหลือใครแล้วอะโม พี่รักโม พี่รักโม โม โม
พี่ต้า พี่ต้าโอเคไหม
โมกลับมาหาพี่จริงๆด้วยอะ พี่ขอโทษนะโม
พี่นีบอกว่าพี่ต้าเคยโอเวอร์โดสมาเป็น10 ครั้งแล้วอะ พี่ไม่กลัวตายบ้างเลยเหรอ ทำไมพี่ไม่ห่วงตัวเองบ้างอะ
พี่อยากเลิกนะ แต่พี่เลิกไม่ได้อะโม มันช่วยพี่ลืมเรื่องแย่ๆพี่แค่อยากมีความสุขอะโม
แล้วอยู่กับโมไม่มีความสุขเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะโมพี่อยู่กับโมพี่มีความสุขมากๆเลยอะ พี่รักโม รักยิ่งกว่าชีวิตพี่ซะอีก
รักคนอื่น แต่ไม่รักตัวเอง ได้ งั้นหลังจากนี้พี่อยากเล่นยาพี่เล่นเลย
โม
แต่โมจะเล่นด้วย พี่เล่นเท่าไหร่โมจะเล่นมากกว่าพี่2 เท่า
โม